สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเรื่องเล่าวันนี้มีชื่อว่าใจขาวหรือใจดำเรื่องก็มีว่าวันหนึ่งครับคุณแม่ผิวขาวพาลูกชายอายุ6 ขวบออกจากบ้าน เธอก็ได้เรียกรถแท็กซี่มาคันหนึ่งปรากฏว่าคนขับเป็นชายผิวดำเด็กน้อย ที่มากับคุณแม่ ซึ่งไม่เคยพบกับคนผิวดำมาก่อน เมื่อได้พบเจอกับชายผิวดำที่เป็นคนขับแท็กซี่ก็รู้สึกกลัวพร้อมกันนั้นก็ถามคุณแม่ขณะที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่ถามว่าคุณลุงคนนี้เป็นคนชั่วร้ายใช่ไหมครับทำไมถึงได้ตัวดำขนาดนี้ชายผิวดำเมื่อได้ฟังก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งในขณะเดียวกันครับคุณแม่ผิวขาวก็ได้บอกกับลูกชายว่าคุณลุงท่านนี้ไม่ใช่คนชั่วร้ายจ้าคุณลุงเป็นคนดีเด็กน้อยเงียบไปสักครู่แล้วก็ถามต่อไปว่าถ้าคุณลุงไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายเขาต้องทำอะไรที่เลวร้ายทำบาปแน่ๆเลยไม่งั้นพระเจ้าไม่ลงโทษเขาอย่างนี้หรอกเมื่อ คุณลุงผิวดำคนขับแท็กซี่ได้ยินน้ำตาก็คลอเบ้าครับเขาอยากรู้ว่าแม่ของเด็กน้อยคนนี้จะตอบลูกของเขาว่ายังไงคุณแม่ก็ตอบลูกชายไปว่าคุณลุงท่านเป็นคนดีและไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเลย ดอกไม้ที่อยู่ในสวนหลังบ้านของเรา มีทั้งสีแดงสีขาวสีเหลืองใช่ไหมจ๊ะลูกชายตัวน้อยๆก็ตอบว่าใช่ครับใช่ครับคุณแม่แล้วเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ต่างก็เป็นสีดำใช่ไหมจ๊ะเด็กน้อยคิดทบทวนความจำอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบไปว่าใช่ครับใช่ครับเมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ก็เป็นสีดำหมดเมล็ดพันธุ์สีดำออกดอกสีสันสวยงาม ทำให้โลกนี้มีสีสันหลากหลายใช่ไหมจ๊ะคุณแม่ถามเด็กน้อยก็ตอบว่าใช่ครับแม่ เด็กน้อย รู้สึกเข้าใจในทันทีทันใด เด็กน้อยก็ตอบว่าถ้าเช่นนั้น คุณลุงคนขับรถแท็กซี่ก็ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายนะสิครับ ขอบคุณคุณลุงมากครับ คุณลุงทำให้โลกนี้มีสีสัน ผมจะอธิษฐานให้คุณลุงครับ เด็กน้อยไร้เดียงสา ก็ทำการอธิษฐานให้คุณลุงในทันที คนขับแท็กซี่ร้องไห้โฮ ไม่หยุดเลย แล้วก็คิดในใจ คนดำ ถูกดูถูกจากคนทั้งโลกแต่มาวันนี้คำสอนของคุณแม่ผิวขาวคนนี้ที่สอนลูกของเธอก็ทำให้ลูกของเธอไม่กลัวฉันอีกต่อไปอีกทั้งอธิษฐานเผื่อฉันอีกต้องขอบคุณเธอจริงๆเมื่อถึงจุดหมาย ชายผิวดำคนขับแท็กซี่ ก็ไม่ยอมรับเงินค่ารถเขาบอกกับ คุณแม่ว่า ตอนเป็นเด็ก ผมก็เคยถามคำถามนี้กับแม่ผม แม่ผมก็บอกผมว่าพวกเราคือคนดำพวกเราถูกสาปมาให้เป็นคนชั้นต่ำหากแม่ตอบผมเหมือนกับที่คุณตอบลูกชายของคุณชีวิตผมคงไม่เป็นเหมือนเช่นทุกวันนี้เรื่องนี้ก็จบลงด้วยประการฉะนี้พี่น้องครับเมื่อเรามอง เราได้ยิน เห็นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ เราจะเห็นว่าสังคมของเรานะครับก็มักจะแบ่งชนชั้นกีดกันเล่นพรรคเล่นพวกเราจะต้องในฐานะเป็นลูกของพระเจ้าเป็น christian เราต้องแบ่งปันความรักออกไปเราจะต้อง ให้ความรักของพระเจ้าที่พระเยซูได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นั่นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ให้ความรักนี้ไปถึงคนมากมายไปถึงบุคคลที่เรารักไปถึงญาติสนิทมิตรสหาย คนที่เรารู้จักเพื่อให้ความรักนั้นได้เติมเต็มหัวใจของทุกๆคน และความรักนี้เอง ก็จะทำลายสิ่งกีดกั้นสิ่งกีดขวาง สิ่งที่ทำให้เราต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีแบ่งเหล่าแล้วทำให้เกิดการแตกแยกหลายครั้งทีเดียวก็ลุกลามไปถึงการวิวาทและสงครามในที่สุด พี่น้องครับความรักของพระเจ้าเท่านั้นที่จะเยียวยาบำบัดความเจ็บปวดความขมขื่นอดีตที่เป็นปมที่อยู่ในชีวิตสิ่งเหล่านี้ครับสามารถเยียวยาด้วยความรักทั้งสิ้นขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้เราที่จะกลับมาสำรวจความรักที่อยู่ในชีวิตของพวกเรา ความรักดั้งเดิมที่เราเคยมีกับพระเจ้า ความรักที่พระเจ้าได้เติมเต็ม ชีวิตของเรา แล้วเราได้ส่งต่อความรัก ไปถึงคนอื่นมากน้อยขนาดไหน เราได้ช่วยเหลือคนอื่นมากน้อยขนาดไหน เราได้ให้ออกไปมากน้อยขนาดไหน เราได้เป็นสีสัน ของ คนอื่น เราได้เป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นนั้นเขาเกิดความพึงพอใจเกิดความสบายใจ เกิดสันติสุขในชีวิตหรือไม่ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับพวกเรานะครับในการที่เราจะเติมเต็มความรักของพระเจ้าในชีวิตของเราในขณะเดียวกันจะล้นไหลให้ความรักนี้ล้นไหลออกมาเพื่อให้ไปถึงคนอื่นได้อีกมากมายพี่น้องครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมในเช้าวันนี้ก็คือว่าหากว่าทัศนคติของเราเปลี่ยน เราสามารถที่จะอธิษฐานได้เราสามารถที่จะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปและมีความสุขได้เด็กคนนี้ซึ่งเป็นเด็กน้อยเขาคิดของเขาขึ้นไปเองว่าสีดำนั้นเป็นสีที่น่าเกลียดเป็นสีที่เหมือนกับไม่พึงปรารถนาเป็นสีที่ดูเหมือนสกปรกดูเหมือนเป็นมลทินดูเหมือนเป็นคนบาปแต่เมื่อทัศนคติของเด็กคนนี้โดยการชักจูงของคุณแม่ที่มีสติปัญญาทำให้เรารู้ว่าเมื่อทัศนคติที่เดิมทีได้รับจากการคิดขึ้นมาเองหรือได้รับจากแหล่งความรู้อื่นๆแต่ถ้าหากว่าเรามีความรู้ใหม่ เป็นความจริงพี่น้องครับทัศนคติของคนก็เปลี่ยนแปลงได้การให้คุณค่าที่มีต่อสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงได้ สำคัญก็คือว่าความรู้ครับ ความรู้ที่แท้จริง ความจริง พระเยซูคริสต์ได้ทรงสอนว่าความจริงจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท พี่น้องครับเราอาจจะมีทัศนคติในชีวิตที่มีต่อสิ่งต่างๆต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้รู้ความจริงในขณะเดียวกันข้อมูลต่างๆที่เรารู้นั้นก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงหรือจริงบ้างไม่จริงบ้างจริงบ้างเท็จบ้างก็เป็นไปได้ที่ทำให้ทัศนคติของเราเบี่ยงเบนไปเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องแสวงหาความจริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากพี่น้องครับในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็คือต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าครับต้องแสวงหาความจริงต้องรู้ความจริงต้องเรียนพระคัมภีร์ต้องเข้าถึงพระวจนะของพระเจ้าและเมื่อเราเป็นเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะไม่เบี่ยงเบนและมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งต่างในโลกนี้เช่นเดียวกันครับฉันใดฉันนั้นหากเราในทางกลับกันไม่แสวงหาความจริงเราเบี่ยงเบนเรามีอคติเราลำเอียงก็จะทำให้ทัศนคติของเราโลกทัศน์ของเราการให้คุณค่าของเราก็วิปริตแปรปรวนเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาในชีวิตของเราสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเรานั้นก็ตกต่ำเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้รู้ความจริงเราออกห่างถอยห่างจากความจริงนั่นคือสิ่งอันตรายของชีวิตพี่น้องครับจะเห็นว่าเด็กคนนี้เขาสามารถที่จะมาถึงการอธิษฐานเพื่อคุณลุงแท็กซี่คนนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาได้รู้ความจริงเด็กคนนี้ได้รู้ความจริงจากคุณแม่ความจริงที่เป็น สิ่งที่ถูกถ่ายทอดด้วยสติปัญญาด้วยความรักความอบอุ่นความเข้าใจการถ่ายทอดความจริงตรงนี้ก็สำคัญครับทำให้เราเห็นว่าความจริงบางครั้งก็ทำให้คนพูดอาจจะตายได้ใช่ไหมครับทำให้คนฟังอาจจะรู้สึก ไม่สบายใจ แต่พี่น้องครับแก้โดยความสัมพันธ์ครับถ้าความสัมพันธ์ที่ดี เรารู้ใจกันดีเรารู้ว่าคนที่พูดความจริงเขารักเราความจริงนั้นจะเป็นความจริงที่อบอุ่นครับเป็นความจริงที่แม้ว่าจะเจ็บปวดแต่เป็นความจริงเหมือนกับที่คุณแม่สอนลูกพี่น้องครับพระเจ้ากำลังสอนเราด้วยความจริงแต่ในขณะเดียวกันผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นก็คือพระเจ้านั้นพระองค์ทรงรักเรา ความรักกับความจริงดูเหมือนจะย้อนแย้งกันนะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วไปด้วยกันได้เพราะอะไรครับเพราะว่าความรักนั้นได้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างความรักนั้นก็ครอบคลุมความจริงด้วยและเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะเห็นนะครับว่าพระเยซูพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นคือความจริงในเดียวกันครับความรักของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่ทำให้เราทั้งหลายได้มีทุกวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับในการที่เราจะรับรู้ความจริงในการที่เราจะรับความรักของพระเจ้า และให้ความรักของพระเจ้าและความจริงของพระเจ้าได้เบ่งบานในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนไหลล้นออกไปสู่คนอื่นเราจะได้เป็นผู้ที่มีพระพรเป็นที่มีสันติสุขจากพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราตลอดไปอาเมน